วันนี้เราจะมาเดินตลาดอีสานกันนะครับ สีแดงๆนั่นคล้ายๆลิ้นจี่นะแต่ไม่ใช่นะ มันจะเปรี้ยวนะฮะหมูก็เรียกไม่ถูกว่ามันลูกอะไรนะครับ แล้วก็มีหอยโข่งนะฮะหอยโข่งอยู่ในกระมังแล้วก็ผักพื้นบ้านนะครับ
ก็หอย โอ้โอ้ ใช่อะ
แล้วก็มีพวกเห็ด ไก่บ้านนะฮะ
โอ้โห
เห็ดเห็ดเผาะนะฮะ แล้วก็มีต้ม ต้มเนื้อนะครับ
อันนี้เห็ดอะไรคะเนี่ย
เห็ดเผาะค่ะ
อ๋อแล้วมันเป็นสีขาวอ่ะ
ทั่วไปจ้ะ
รวมเห็ดเออ
อันนี้คือน้องวัวนะครับน้องวัว มีน้องวัวมีปลานะครับ ปลาตะเพียน
ครับ ส้ม
ร้านนี้ก็จะมีปลาหมอนะครับปลาหมอ มีหอยที่ต้มแล้วก็มีแหนมมี ใบขี้เหล็กนะครับไส้กรอกอีสาน ไข่มดแดงก็มีนะ ก็มีปูปูนา ไก่บ้านนะ กบและกบกบปิ้ง
โอ้มีอบอบด้วย นี่คือเห็ด